วัสดีครับ พบกับการประกอบสร้างใบพัดกระป๋องจากขยะรีไซเคิลนะครับ หลังจากที่เราประกอบสร้างในตอนที่ 3 เสร็จนะครับ ก็ต่อจากตอนที่ 3 นะครับนำก้านลูกอมนะครับ มาตัดนะครับประมาณ2เซนติเมตรนะครับ จากนั้นก็นำปากกานะครับ มาขีดตรงกลางไว้นะครับ เพื่อที่จะนำลวดนะครับ ไปลนไฟนะครับ ให้เกิดความร้อนนะครับ ในการเจาะก้านลูกอมนะเพื่อที่จะสามารถใส่ลวดแกนใบพัดได้นะครับนำลวดนะครับลนไฟนะครับ จากนั้นนะครับก็นำไปเจาะนะครับในก้านลูกอมนะครับ ที่เราตัดไว้2เซนติเมตรนะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ เจาะให้ตรงกลางนะครับ ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ก็ค่อยๆทำนะครับ ตรงนี้เพราะว่าลวดมีความร้อนนะครับ ก็ค่อยๆเจาะนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำลวดออกมานะครับ แล้วก็ ตัดแต่งนะครับ ให้สวยงามนะครับ ให้ สามารถที่จะลวดใส่เข้าได้ง่าย ๆนะครับ เสร็จจากนั้นนะครับก็นำใบพัดนะครับที่เราได้2ใบแล้วมาใส่ในหลอดก้านลูกอมนะครับ ที่เราตัดมานะครับ จากนั้นก็จะทำการวัดมุมใบพัดนะครับ คุณครูวนาก็จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ วิธีวัดมุมใบพัดโดยการใช้เครื่องวัดมุมนะครับ และก็จะนำวิธีการวัดมุมแบบไม่มีที่วัดมุมนะครับ มาแลกเปลี่ยนรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับตัวนี้เป็นการวัดโดยใช้เครื่องวัดมุมนะครับ ตัวนี้จะตั้งไว้ที่ 35 องศานะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ หรือน้องๆนะครับ ไม่มีที่วัดมุมนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มต้นใหม่นะครับ สมมุติว่าเราไม่มีที่วัดมุมนะครับ เราก็จะนำใบพัดนะครับ ทั้ง2ใบนะครับ มาใส่ใน ก้านลูกอมไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะทำการ เล็งดูมุมนะครับ ก็คือดูใบพัดนะครับว่าเปิดมุมประมาณเท่าไหนนะครับ เปิดมากนะครับ ก็จะไม่มีแรงขึ้นนะครับ เปิดน้อยยางก็จะหมดเร็วนะครับ เราก็ กะประมาณเอานะครับ ด้วยสายตานะครับ ดูใบที่1แล้วนะครับ เราก็ หมุนอีกข้างหนึ่งนะครับ มาดูใบที่2ครับ ก็กะเล็งด้วยสายตาให้เท่าๆกันนะครับ เนื่องจากไม่มีเครื่องวัดมุมใบพัดนะครับ เราต้อง ใช้สายตาในการกะนะถ้าคิดว่าพอดีแล้วนะครับ เราถึงหยอดด้วยกาวร้อนนะครับทีนี้สาเหตุที่เราจะทำให้มุมเท่าๆกัน เนื่องจากว่าจะทำให้เครื่องบินเราบินได้มีเสถียรภาพในการบินที่ดีนะครับ เครื่องบินถ้ามุมไม่เท่ากันแตกต่างกันเยอะก็จะมีอาการส่ายๆนะครับ ถ้าให้ดีนะครับก็อาจจะนำลวดนะครับ มาใส่ดูก่อนนะครับ เอาลวดมาใส่ดูก่อนแล้วก็หมุนดูนะครับ แล้วก็เล็งมุมว่าเท่ากันหรือไม่นะครับ หมุนดูก่อนนะครับ ถ้าไม่เท่ากันแล้วก็บิดให้เท่าๆกันนะครับ โดยการกะด้วยสายตานะครับ ถ้าได้ประมาณนี้แล้วครับ ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับ มุมใกล้เคียงกันแล้วนะครับ เราก็นำมาหยอดด้วยกาวร้อนนะครับ เพื่อจะได้ล็อกใบพัดให้แข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะไปทำการบินได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การประกอบสร้างใบพัดเครื่องบินพลังยางหรือใบพัดกระป๋องครับหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ